สวัสดีค่ะ ตั๊กค่ะ สุวรรณสาปินสุวรรณแสง
สวัสดีครับ ครับณัฐพงษ์รัตน์ใหม่ครับ
ครั้งแรกเจอกันที่วิทยาลัยนาฏศิลป์ค่ะ เป็นเพื่อนเรียนมาด้วยกันตั้งแต่ม.1 จนเรียนจบ ก็ ตอนม.1 เนี่ยเป็นแค่เพื่อนกันเฉยๆแบบม.1 ถึงม.3 เนี่ยแล้วก็ม.4 ถึงม.6 เนี่ยคือได้มาเป็นเพื่อนกันแหละเป็นเพื่อนที่แบบรู้จักกันสนิทกันแต่พอมหาลัยอ่ะก็จะอยู่กลุ่มเดียวกันค่ะ ก็ทำงานร่วมกัน ไปไหนมาไหนด้วยกันอะไรเงี้ยบ่อยแล้วก็จนมาเรียนจบ ก็เลย ได้มาคุยกันค่ะ
ก็ตอนที่เจอตั๊กครั้งแรก ตอนนั้นก็คือแบบ ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะครับ เพราะว่าเราเป็นเพื่อนกัน จนถึงเรียนปริญญาตรีก็ได้มาทำงานอยู่ในกลุ่มเดียวกันช่วยเหลือกันนะครับ จนมาถึงช่วงจบเนี่ยเป็นช่วงที่แบบ ตั๊กเขาจะคอยทำเอกสารเรื่องจบให้
ใช้งาน
เราก็ใช้งานเขานะเพราะเราอยากจบเหมือนกันเราก็เลยใช้งานเขาให้เขาทำเอกสารให้เรื่องใบจบอะไรเงี้ยครับ ก็เลยเริ่มมีการคุยกันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็มา เริ่มชวนกัน ไปดูหนัง
ไปกินข้าว
ไปกินข้าวแล้วก็เริ่มสนิทสนมกันก็เลยเริ่มมาศึกษาดูใจกันครับ
ตอนเจอนัดครั้งแรกรู้จักนัดเพราะว่านัดเป็นเด็กที่อ้วนมากๆตอนม.1 คือเคยเห็นเขาคือเราอ่ะจะเป็นคนที่รู้จักคนเยอะแบบเป็นเพื่อนในรุ่นเดียวกันเนี่ยจะรู้จักเยอะก็คือจะเห็นเขาอยู่ในกลุ่มเพื่อนเนี่ยคือเขาจะเป็นเด็กที่อ้วนมากๆแต่แบบเขาก็จะแบบไม่เป็นคนเงียบๆไม่ค่อยแบบสุงสิงกับใครอะไรค่ะก็รู้จักก็คือผิวเผินแล้วพอมาเรียน มหาลัยอ่ะก็ถึงจะมาเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันแล้วก็สนิทกันไปไหนมาไหนด้วยกันก็เจอเขาครั้งแรกเขาก็น่ารักดีนะคะ แต่เขาเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยเหมือนแบบไม่ค่อยอยากคุยกับใคร <laughs> อยากคุยแต่กับเพื่อนเขาอย่างเดียวเลยค่ะ ก็ จนได้มาแบบเจอแบบ ได้ทำงานร่วมกันเนี่ยก็รู้ว่าเขาเป็นคนนิสัยแบบน่ารักคอยช่วยเหลือแบบในหลายๆเรื่องตลอด บางงานที่เราแบบ ไม่ได้ แบบไม่ได้มาหรือว่าไม่ได้ทำอะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นคนคอยดูแลเรื่องนี้ให้
What would I do without your smart mouth? Drawing me in and you kicking me out. You've got my head spinning, no kidding. I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride, and I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be alright. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind. 'Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges,
ก็ ความรู้สึกที่อยากจะบอกก็คือแบบ
all your
ขอบคุณครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่แบบว่าเขาคอยดูแลเราเอาใจใส่เราคอยช่วยเหลือเราตลอดเลยนะครับ แล้วก็แบบว่า อดทนกับเราในหลายๆเรื่องเพราะว่า ตัวผมเองเนี่ยจะเป็น คนช้าส่วนเขาจะเป็นคนที่แบบเร็วนิดนึงเขาก็อดทนกับนิสัยผมที่แบบช้าๆอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายเราก็ มาปรับ ให้เรา มาอยู่ตรงกลาง เป็นศูนย์กลางด้วยกันได้นะครับใช้ชีวิตไปด้วยกัน ก็อยากจะขอบคุณมากนะครับแล้วก็รู้สึกดีใจมากที่ว่า ได้มีคนอย่างเขาเนี่ย มาเป็น คนข้างกายนะครับและได้ใช้ชีวิตไปด้วยกัน ทนทุกข์มีความสุข ไปด้วยกัน ก็ขอบคุณมากครับ
Tell you, even when you're crying, you're beautiful too. The world is beating you down, and I'm around through every mood. You're my downfall, you're my muse, my worst distraction, my rhythm and blues. Can't stop singing, it's
ก็ความรู้สึกที่อยากจะบอกเขาก็คือ ดีใจที่วันเนี้ย คนที่ ได้อยู่ข้างๆตรงเนี้ย เป็นเขา รู้สึกว่าตัวเองโชคดีเพราะว่า ตัวเองอะรู้ว่าตัวเองเป็นคนนิสัยแบบบางครั้งบางอย่างก็ไม่ได้แบบบางคนก็คงรับไม่ได้อะไรเงี้ยแต่พอมีเขาอะไรเงี้ยเขาก็คืออดทนเราได้แทบจะทุกอย่างเลย คือเขาเป็นคนที่ใจเย็นมากเราเป็นคนที่ใจร้อนมาก แล้วคือเขาจะเป็นคนที่คอย support เราเสมอไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ จะทำอะไรจะมีเขาอยู่ข้างๆคอยช่วยคิดคอยตัดสินใจเสมอก็ขอบคุณมากๆแล้วก็คือ วันนี้จะมีไม่ได้เลยถ้าไม่ใช่เขาคนนี้ แล้ว ก็อยากจะบอกว่ารักรักมากๆบางครั้งบางอย่างที่ตักพูดอะไรเงี้ยถ้าแบบ ตักพูดไม่ค่อยดีหรือว่าตักใช้อารมณ์อะไรเงี้ยบางอย่างตักก็ขอโทษแต่ว่า รักมากมากมากๆแล้วอะไร
Although it's hard.
When your legs don't work like they used to before, and I can't sweep you off of your feet, will your mouth still remember the taste of my love? Will your eyes still smile from your cheeks? Darling, I will be loving you till we're 70. And baby, my heart could still fall as hard at 23. And I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. Maybe just the touch of a hand. Well, me, I fall in love with you every single day. And I just wanna tell you I am. So honey, now take me into your loving arms. Kiss me under the light of 1,000 stars. Place your head on my beating heart. I'm thinking out loud, baby, we found love right where we are. When my hair's all but gone and my memory fades, and the crowds don't remember my name, when my hands don't play the strings the same way, I know you will still love me the same. 'Cause honey, your soul will never grow old, it's evergreen. And baby, your smile forever in my mind and memory. And I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. Maybe it's all part of a plan. Well, I'll just keep on making the same mistakes, hoping that you'll understand. But baby, now take me into your loving arms.